เรื่องละครของโตโน่
เอ่อเลื่อนไปก่อนครับยังไม่มีกำหนดฉายครับ
คุณผู้ชมคะเชื่อว่ายังคงเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่บนโลกโซเชียลต่างก็จับตามองอยู่ไม่น้อยอีกเหมือนกันถึงแม้เรื่องราวนี้จะผ่านมาสักพักแล้วนะคะจากกรณีเรื่องราวของนักร้องดังอย่างโตโน่ภาคินคุณผู้ชมที่เกิดประเด็นดราม่าการนอกใจนะคะทางด้านอดีตหวานใจอย่างณิชาณัฏฐณิชาค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะโดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เรียกได้ว่าก็ส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องงานของโตโน่อย่างมากเหมือนกันเพราะว่าหากใครที่ได้ติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้นี่แหละคุณผู้ชมในส่วน part ละครนะคะของโตโน่ภาคินที่จะจ่อลงจอแล้วเนี่ยก็ได้มีการเลื่อนฉายออกไปค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะละครพีเรียดเรื่องใหญ่นะคะอย่างกลิ่นมาลีที่โตโน่นะคะประชันบทบาทกับริชชี่อรเนตค่ะร่วมด้วยนักแสดงชื่อดังอีกเพียบไม่ว่าจะเป็นตรงตรงกฤษกรนะคะเพิร์ธซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนเนี่ยรอชมเพราะว่ากระแสดีมาตั้งแต่เปิดตัวคุณผู้ชมและล่าสุดนะคะทางด้านของผู้บริหารใหญ่อย่างพี่บอยถกลเกียรติค่ะก็ได้มีการออกมาประกาศแบบชัดถ้อยชัดคำนะคะว่ากลิ่นมาลีเนี่ยถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดพร้อมกับยอมรับว่าเรื่องนี้มีผลกระทบจากดราม่าจริงคุณผู้ชมสำหรับละครเรื่องกลิ่นมาลีนะคะที่มีโตโน่ร่วมแสดงเนี่ยคือเลื่อนไปก่อนยังไม่มีกำหนดฉายครับนะคะถามว่าเป็นการเลื่อนหรือว่าขยับออกไปก่อนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวขอดูอีกทีนะคะซึ่งประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นมีผลกระทบกับละครไหมทางด้านพี่บอยก็บอกนะคะว่าก็ต้องบอกว่ามีครับส่วนเรื่องนี้จะมี plan ได้ดูไหมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันต้องดูอีกทีนึงนะคะส่วนเนื้อหาละครที่โตโน่เล่นกับข่าวที่มีกระแสในตอนนี้มันดูขัดแย้งกันเพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยคือตัวละครนะคะมีบทบาทที่รักเดียวใจเดียวก็อย่างที่บอกนะคะเลื่อนไปก่อนไม่มีกำหนดซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายจบไปแล้วคุณผู้ชมถามนะคะว่ามีโอกาสจะได้กลับมาฉายไหมทางด้านพี่บอยเนี่ยก็เผยนะคะบอกว่าก็หวังว่านะครับไม่งั้นเนี่ยมันเสียดายโดยส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับโตโน่เลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านของพี่บอยถกลเกียรตินะคะได้มีการออกมาตอบถึงเรื่องที่ทางด้านละครของโตโน่ภาคินถูกเลื่อนฉายออกไปอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพี่บอยกันค่ะ
เอ่อเลื่อนไปก่อนครับยังไม่มีกำหนดฉายครับ
อืม
มันเลื่อนหรือว่ามันขยับมันเกิดอะไร
ยังไม่ทราบเลยครับ เดี๋ยวขอดูอีกที
กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันมีผลต่อละครไหมครับพี่บอย
เอ่อก็ต้องบอกว่ามีครับ
มันมีผลกระทบ
มันเออยังไงพี่บอล
ยังไม่ทราบเลยครับเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่า
พี่บอยพี่บอยกลัวไหมครับว่าเนื้อหาในละครกับเรื่องข่าว มัน contrast กันนะครับมันขัดแย้งกัน เพราะในละครมันเป็นตัวละครที่ต้องรักมาก
ก็
เดียวใจเดียว
ก็ก็เลื่อนไปก่อนละครับ
เลื่อนนี่คือเขายังไม่ได้ถอนตัวหรือว่าอะไรใช่ไหมพี่บอย
ไม่ถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้ว
หมดแล้วแล้วอ๋อ
แต่
แล้วจะมีโอกาสได้ได้ชมไหมครับ
ถ่ายจบไปแล้ว ยังไม่ทราบเลยครับขอดูอีกที่หนึ่ง
มันน่าจะมีโอกาสได้กลับมาใช่ไหมครับถ้าในมุม
ก็ ก็หวังว่าครับ <laughs> ไม่งั้นมันก็เสียดายสิใช่ไหม
เออ
ครับ
เริ่มเริ่มมีโอกาสได้
ยังไม่ได้คุยเลยครับยังไม่ได้คุยเลยครับก็ เอ่อครับยังไม่ได้คุยยังไม่ได้มีโอกาส
คือยังไม่ได้คุยกับเขาเลยไม่ได้สื่อสารเขาเลย
ครับยังไม่ได้คุย
แต่ว่าอะไรกำหนดในการในเรื่องไปก่อนอย่างไรกำหนด
เลื่อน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 ออกไปก่อน
ครับ
และและอีกโปรเจกต์หนึ่งอะคะที่เล่นกับน้องอิงฟ้าเห็นว่าเขาขอถอนตัว
อ๋อครับครับครับ
แล้วได้คนใหม่
ครับ